เนาะก็สวัสดีครับเด็กๆครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนอีกครั้งนะครับผม เนาะ โอเคเดี๋ยวมาต่อกัน
เอาคือ
นะครับ เนาะ อ่าโอเคนะครับก็ วันนี้เรามาต่อกันหูชั้นกลางนะครับหูชั้นกลางเขาบอกว่านะครับมีลักษณะนะครับมีลักษณะเป็นโพรงอากาศนะครับก็คือต่อจากหูชั้นนอกเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เราเป็นหูชั้นนอกใช่ไหมหูชั้นนอกจะประกอบด้วยสามอย่างด้วยกันนะครับก็คือใบหูนะครับใบหูรูหู
ฮะ
เนาะแล้วก็เยื่อเยื่อแก้วหูนะครับก็คืออันนี้จะเป็นหูชั้นนอกนะครับตั้งแต่ถ้าสมมุติว่าใครเคยแคะหูเนี่ยนะครับเขาบอกอย่าแคะบ่อยนะหูนักเรียน นะครับหูพยายามอย่าแคะบ่อยเนาะเพราะว่ามันจะไอ้ที่จริงอะขี้หูที่เราเรียนกันเมื่อวานนี้มันก็มีประโยชน์ใช่ไหม นะครับขี้หูมันก็คือมีเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ดักพวกฝุ่นละออง
เออเอา
ใช่ไหม เนาะ
เออ
นั่นแหละนะครับเอาไว้ดักพวกฝุ่นละออง
ผมแค่ให้น้องออกหมดเลยอ่ะ
อะไรนะครับ อืมนะครับแต่ที่จริงมันก็ที่หูคนเราเนี่ยทุกวันมันจะมีนะครับมันจะมีออกมาทุกวันแหละเพราะว่านะครับถ้ายิ่งไปอยู่ในที่ที่ฝุ่นละอองในอากาศมันเยอะเนี่ยนะครับถ้าฝุ่นละอองมันเข้าหูหรือว่าสิ่งแปลกปลอมอะไรเข้าหูเนี่ยนะครับมันก็จะป้องกันเนาะนะครับนั่นแหละแต่นักเรียนช่วงช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับนักเรียนระวังเรื่องแมลงเนาะแมลงมันจะออกเยอะนะครับเนาะเวลาฝนตกทีเปิดไฟเนี่ยแมลงตัวเล็กๆเนี่ยมันก็อาจจะเข้าหูนักเรียนได้นะครับดังนั้นถ้าสมมติว่านะครับ บ้านนักเรียนแมลงเยอะหรืออะไรยังไงก็พยายามนะครับพยายามป้องกันนะครับอย่าให้มันเข้าไปในหูเนาะ นะครับแล้วมันก็มีเคสอยู่เคสหนึ่งที่แบบว่านะครับก็คือ มันมีพวกพวกหมัดหรือพวกเห็บเนี่ยนะครับพวกเห็บเนี่ยเข้าไปในหูนะครับเห็บเห็บสุนัขเนี่ยเนาะเห็บสุนัขเห็บแมวเนี่ยเข้าไปในหูนะครับแล้วมันก็ไปโอ้โหเผยแพร่ลูกเต็มเลย นะครับ เนาะก็ก็เดี๋ยวก็จะกินข้าวแล้วครูก็ไม่อยากให้ดูเนาะเดี๋ยวเอาไว้วันหลังกันเนาะนะครับค่อยดูรูปดูอะไรนะครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นหูชั้นนอกนะครับที่ที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับแล้วเราก็นะครับ หูชั้นนอกเนี่ยใบหูเราเห็นได้ใช่ไหมรูหูเราก็เห็นได้แต่เยื่อแก้วหูเนี่ยนะครับมันก็อาจจะอยู่เข้าไปลึกนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้ไฟฉายหรือว่ากล้องส่องเนาะ นะครับ อ่าต่อไปหูชั้นในเนี่ยเราจะไม่เห็นแล้วนะเออหูชั้นกลางเนี่ย
หนูหนูเคยเอา
อะไรนะครับลูกเคน หูชั้นกลางเนี่ยเนาะครับอ่าลูกเคนพูดลูกเคนพูดครัวโทษ
ตอนที่หนูใช้
โอเค
หนูใช้ไฟฉายส่องแล้วโหน้องตอนนั้นหนูเห็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้ตันไว้แล้วผมแล้วมันก็แคะไม่ได้
อ๋ออาจจะเป็นอาจจะเป็นที่ไม่ได้แคะหูนานเกินนะครับอาจจะไม่ได้แคะหูนานเกินอาจจะเป็นพวกขี้หูแล้วก็นะครับสิ่งแปลกปลอมนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เวลาที่มันเป็นฝุ่นละอองใช่ไหม ไอหูมันก็จะหลั่งน้ำน้ำเหลวนะครับน้ำเหลวๆเหนียวๆเนี่ยออกมานะครับมันก็กลายเป็นขี้หูแต่ถ้าสมมติว่าไม่แคะจนนานเกินเนี่ยมันก็สะสมสะสมอาจจะทำให้นะครับอาจจะทำให้ขี้หูเนี่ยมันเยอะเกินไป เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหูชั้นกลางกันต่อนะครับ เนาะหูชั้นกลางเขาบอกว่ามีลักษณะเป็นโพรงนะครับเป็นโพรงอากาศเนาะบรรจุด้วยสกระดูกเนี่ยนะครับสามชิ้นติดต่อกันก็คือกระดูกค้อนนะครับเนาะติดกับเยื่อแก้วหูเลยนะครับก็คือต่อจากกระดูกชั้นนอก เออต่อจากหูชั้นนอกเข้าไปเนี่ยนะครับอย่างแรกนะครับที่หลังเยื่อแก้วหูก็คือกระดูกค้อนนะครับแล้วก็มีกระดูกทั่งนะครับอ่านว่ากระดูกทั่งเนาะนะครับ ถ้าเป็นทั้งนี่จะไม่โทใช่ไหมเป็นเอกก็ต้องทั่งนะครับแล้วก็นะครับกระดูกโกลนนะครับนะครับกระดูกโกลนเนาะเขาบอกว่าอยู่ติดกับหูชั้นในนะครับจะประกอบด้วยด้วยนะครับกระดูกสามชิ้นนี้นะครับอันนี้เป็นกระดูกอ่อนนะนักเรียนกระดูกอ่อนที่กระทบกระเทือนไม่ได้เลยนะครับถ้ากระทบกระเทือนปุ๊บเนี่ยนะครับ
อะไรกัน
การการได้ยินนะครับความสามารถในการได้ยินเรามันก็จะลดลง นะครับเขาบอกว่านะครับส่วนล่างของโพรงอากาศตอนปลายนะครับของหูชั้นกลางเนี่ยจะมีท่ออยู่เนาะซึ่งมีลักษณะเป็น
ล่าสุด ห้าหก เข้าเอา
นะครับช่องอากาศแคบๆนะครับยาวเข้าไปถึงคอ
เอา ให้เข้าก่อนนะ
นะครับทำหน้าที่ปรับความดันนะครับ
ยังไม่กินไหม
นักเรียนเคย
เป็นวุ้น
ว่าอะไร
นักเรียนเคยอุดจมูกไหมอุดจมูกแล้วก็หายใจ
ขยับสิบสี่แล้วกัน
นะครับนักเรียนจะสัง
เครื่องได้
สังเกตได้ว่าเราถ้าเราหายใจไม่ออกเนี่ยลมมันจะออกมาที่หู เข้าใจไหมเคยไหม
แล้วก็ตา
ใช่ไหมลมมันก็จะออกมาที่หูนะครับ
จริงละ
เนาะ นั่นแหละครับทุกอย่างในร่างกายเนี่ยนักเรียนมันมีช่องเชื่อมต่อกันหมดเลยนะครับเนาะ ก็นะครับมันก็เอาไว้ปรับสมดุลของ นี่แหละนะครับปรับสมดุลของความดันในหูนี่แหละเนาะ อ่ะต่อไปนะครับ หูชั้นในนะครับหูชั้นในจะประกอบด้วยสองส่วนหลักๆนะครับที่ครั้งที่แล้วก็คือส่วนรับเสียงกับส่วนแปลเสียงนะครับเนาะมาดูส่วนแรกก่อนนะครับทำหน้าที่รับเสียงก็คือท่อเล็กๆนะครับที่ติดนะครับจะมีที่ติดกับ
ก่อนนะ
หูชั้นกลางนะครับจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆหอยโข่ง
ดูจะกินเลยก็ได้ เอา อย่าเดินไปหลังบ้านเลย
ลักษณะจะคล้ายหอยโข่งนะครับแล้วก็ภายในมีของเหลวอยู่
รันว่า
นะครับ
ไหนเลื้อยอันไหนเลื้อย
แล้วก็
อันไหนเลื้อย
นะครับ หูชั้นในนะครับก็
หาทางไหน
อีกส่วนหนึ่งก็คือทำหน้าที่ควบคุม นะครับทำหน้าที่ควบคุมการทรงตัวนั่นเอง
โอ้เราจับได้ไหม
เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน นะครับอันนี้เห็นไหม
ปากออกอ่ะ
ตรงเนี้ยหูชั้นในตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยจะเป็นหูชั้นในเห็นไหมครับจะมีของเหลวอยู่จะคล้ายหอยเลยเห็นไหมก้นหอยใช่
ก้นหอย
นะครับอันนี้ก็จะมีกระดูกทั่งนะครับกระดูกค้อนก็อยู่นี้เนาะ นะครับแล้วก็กระดูกทั่งนะครับก็จะอยู่นี้กระดูกค้อนอยู่นี่เห็นไหม
อ๋อนี่ไง
นี่กระดูกค้อนเล็กๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้ยสีขาวๆที่มันล้างไว้มันเหมือนกระดูกเลยอะ
อะไรอ่ะ
สีขาวๆที่มันล้างไว้มันเหมือนกระดูกเลยอะ
อืมใช่มันคือกระดูกใช่ไหม
มันเส้นใยมากกว่า
ใช่ไหมนะครับเนาะมันเป็นท่อเรียนมันเป็นท่อรับความรู้สึกนั่นแหละนะครับแบบว่าถ้าสมมุติว่า หูเนี่ยมันจะทำงานเป็นระบบนะครับสมมุติว่านะครับเสียงเข้ามาในรูหูปุ๊บ แล้วก็มาที่เยื่อแก้วหูนะครับเยื่อแก้วหูอยู่เนี้ยนะครับแล้วกระดูกค้อนตรงเนี้ยนะครับจากกระดูกค้อนเนี่ยนะครับมันก็สั่น พอเยื่อแก้วหูสั่นมาใช่ไหมเสียงกระทบเข้าไปในหูปุ๊บเยื่อแก้วหูสั่น นะครับมันก็สั่นมาที่
อย่าเลยนุ้ย
ค้อน
ไม่ควรซื้อมาให้นะเนี่ยยังไม่กินไหมเรียนก่อนไหม
แล้วมัน สั่นมาเรื่อยๆ นะครับ มันก็สั่นเรื่อยๆมาถึงกระดูกทั่ง
เดี๋ยวให้ตกใช่ไหม
นะ
บ่ายนี้ไม่ให้เล่นเลยนะนุ้ยห้าถ้าใครเล่น
แล้วก็กระดูกโกลนนะครับกระดูกโกลน เนาะหลังจากนั้นปุ๊บนะครับช่วงเนี้ยนะครับ
แน่นอน
เนาะกระดูกโกลนเสร็จนะครับมันก็จะส่งมานะครับส่งสัญญาณนะครับมาที่ตัวควบคุมนะครับตัวควบคุมทั้งหลาย นะครับแล้วก็แปลนะครับในการทรงตัว นะครับเนาะแล้วก็ของเหลวภายในท่อนะครับภายในท่อรูป หอยนะครับรูปรูปก้นหอยเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเนาะแล้วหลังจากนั้นเสร็จนะครับ ทุกอย่างนะครับแรงสั่นการแปรผลทุกอย่างนะครับจะเข้าเข้าไปสู่ที่ระบบประสาทรับความรู้สึกนะครับระบบประสาทรับเสียงนี้นะครับเราก็จะแปลเสียงออกว่าเอ้ยอันนี้เสียงใครนะครับอันนั้นเสียงใครอันนี้เสียงอะไรนะครับเสียงสัตว์ชนิดไหน นะครับเราก็สามารถแปลเสียงได้แล้วก็มันก็จะจดจำด้วยนะครับสมองเราก็จะจดจำเสียงนั้นๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นคนหรือ สัตว์ชนิดอื่นก็ตามนะครับมันก็จะมีเนี่ยนะครับอวัยวะรับเสียงประมาณนี้นะครับมีหูไว้รับเสียงเนี้ยนะครับอย่างที่เช่นนะครับนักเรียนเคยเห็นสุนัขไหมเวลาที่มันได้ยินเสียงแบบประกาศหรือว่าได้ยินเสียงอะไรดังๆแล้วมันจะหอน นะครับเนาะนั่นแหละมัน
เราไม่เห็นแต่มันกระดุกหูดู
เออมันก็มันก็จะหอนนะครับเพราะว่าสุนัขเนี่ยสามารถ
ครูแต่หนูเห็นบ่อยสุด
ใช่ไหมมันก็จะสามารถรับเสียงเราเนี่ยนะครับรับเสียงมากกว่าเราหลายหลายเท่าเลยนะครับเนาะอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเบาเราไม่ได้ยินนะครับสุนัขหรือว่าสัตว์อย่างอื่นเนี่ยอ่าอาจจะได้ยินมาก
หมาได้ยิน เกี่ยวแล้ว
ตามกว่าเราก็ได้นะครับเนาะหรือหรือบางทีแบบว่าเวลาที่เราตะคอกใส่หมาหรือว่าเราดุใส่หมาเนี่ยนะครับหมาบางตัวหมา ที่นะครับหมาที่หูใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะกลัวเรานะครับ เนาะหมามันก็จะมีแต่มันก็มีระบบป้องกันมานะหมา นะครับหมามันจะมีระบบป้องกันมันก็คือทำอะไร
ปั่น
หูมันก็จะลู่ลง
กัด
หูมันก็จะลู่ลงนะครับเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อลดการได้ยินนะครับเพื่อลดเสียง
ครูบอมครับ
ครับ
อยู่บ้านผมไม่มีเพื่อนเล่นผมคุยกับหมา
เออไม่เป็นไรนะครับ
คุยกับแมวครู
<chuckles> อืมครูก็ไม่ต่างกันหรอกนะ <laughs> ทุกวันนี้บางทีก็อยู่กับหมากับแมวนะครับดีสุดแล้ว
คุยกับนก พอพอไปคุยกันค่ะคุยคุยกับ
ผมคุยกับแมว
เออ
นก
นั่น เนาะ
อะไร
นะครับดีแล้วดีแล้วนะครับเขาบอกว่าการ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนี
การเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับ การเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันทำให้จิตใจเราอ่อนอ่อนอ่อนโยนนะครับอ๋อแต่ถ้าสมมติเราเลี้ยงมาแล้วเนี่ยเราต้องรักมันด้วยนะนะครับ เลี้ยงแล้วก็อย่าทิ้งเนาะ นะครับ
ครูแมวบ้านหนูมันกัด
เป็นธรรมดา
จับที่ไหนก็กัด
นุ้ยมันไม่อยู่ในเฟซอีกแล้วไอ้พวกหวยเนี่ยเราทำยังไง
ถ้าแมว
ก็กดออกก่อน
ถ้านะครับ ถ้ายิ่งเป็นตัวผู้กับตัวผู้เนี่ย มันจะยิ่งกัดกัน
เปิดในเฟซบุ๊กแล้วกดออกตรงไหนอะลูก
ไหน
แม่ไม่ได้บอกว่าเข้าร่วมนะสมมตินะแม่เปิด
อืม
แมวบ้าน
ก็กด
เข้าไปดู
หนูกัดกันจนตัวนู่นแต่ว่ามันบอกแรง
มุมขวาบนที่เป็นจุดๆ
ว่า
สามตัวหนีออกจากบ้าน
อืม
ออกจากกลุ่มเนี้ยเหรอ
อืม
<chuckles>
ใช่เหรอโชค
แต่แม่ก็เปิดเข้าไปดูได้ใช่ไหม
เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยนะครับ สัญชาตญาณของสัตว์แล้วอ่ะ
เอาไว้แล้วก็โดนดึงเข้าอีก
จ่าฝูงนะครับ ถ้ายิ่งเลี้ยงเยอะๆก็ตามนะครับสัญชาตญาณของสัตว์มันจะมีจ่าฝูง
อยู่ด้วยอ่ะ
นะ
แม่โดนดึงเข้าแม่ก็ต้องกดออกกลุ่มออกกลุ่ม
เนาะ
อืม
อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้า
มันเป็นเรื่องอัตโนมัติอ่ะ
เออใช่
ห้ามนอนกลางวัน
อ่ะ มาดูธรรมชาติของเสียงนะครับ ธรรมชาติของเสียงเนาะโดยทั่วไปแล้วนะครับ ธรรมชาติของเสียงเนี่ยครับ เป็นลักษณะเฉพาะตัวของแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ
ถังแตกที่เราเอาไปอ่ะ
ที่ทำให้เสียงแตกต่างกันนะครับ มีอยู่สามประการด้วยกันก็คือ
ที่ไหน ห้าสิบเลย พอให้นี่ใช้ระ
ระดับของเสียง นะครับ ระดับเสียงความดังของเสียง
วังนี่กินวันเดียวสี่ห้าร้อย
นะครับและคุณภาพของเสียง
แล้ว
เมื่อเช้าหมดไปกี่ร้อย
เนาะ นะครับ
เมื่อเช้า
อันนี้
ก่อนโต๊ะเท่าไหร่
เสียงเสียงคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านไหนคุยอยู่เอ่ย โอ้ยแมวนอนหลับด้วย
โต๊ะเท่าไหร่นะ
นะครับเนาะ
สามห้าสามห้าเจ็ดสิบ
นะครับ
เอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกห้าร้อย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 เจ็ดสิบ
อ่าโอเคต่อไปนะครับเสียงมีความถี่ที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ ครูมีลูกศิษย์เป็นแมวด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ไหน
ถ้าแม่เขาถือให้แม่ถือเอาแม่จะ
ฮะ
ห้าร้อยนะ
เหลือห้าร้อย
ก็อยู่กลางวันเช้า
อ่า โอเคนะครับ เสียงที่มีความถี่ต่ำเนาะจะมีเสียงทุ้มนะครับ
จ้างแล้ว
ว่า
นักเรียนจำตรงนี้ไว้ให้ดี นะครับนักเรียนจำ
อ๋อลืมให้นุ้ยเอาไปให้เมื่อกี้เลยพ่อ
เสียงที่มีความถี่ต่ำ สักครู่สักครู่ นะครับ เสียงที่มีความถี่ต่ำนะครับ จะมีเสียงทุ้มนะครับ เสียงที่มีความถี่สูง จะมีเสียงแหลมตรงนี้
ตัด ภาษาไทยไม่ได้
นะครับ เสียงที่มีความถี่ต่ำจะมีเสียงทุ้มนะครับ
เขารู้อะไรกัน
แม่แม่ปล่ะ
เสียงที่มีความถี่สูงจะมีเสียงแหลมนะครับ เนาะอ่าเขาบอกว่านะครับ เสียงที่มีความถี่ต่ำกว่า ยี่สิบเฮิรตซ์นะครับ
ตัวนี้คนนี้จะไป
เรียกว่า
กลับกลับแต่ดูเออไม่ได้มีได้ไหม
อินฟราโซนิกนะครับ ซึ่ง
มีปะ
อันนี้
ตอบสนองได้
อันนี้บ้านใครคุยเอ่ย
เรียนทำอะไร ตัวหลังใครเนี้ย
ครูขอปิดไมค์เนาะ เดี๋ยวครูขอปิดไมค์เนาะนะครับ บ้านที่บ้านน่าจะคุยกันหนักมาก ไม่เป็นไร
ครับ
อ่ะ โอเคนะครับ เสียงที่มีความถี่ต่ำนะครับ ย้อนอีกนิดนึงเนาะเสียงที่มีความถี่ต่ำจะมีเสียงทุ้มนะครับ เสียงที่มีความถี่สูงเนี่ยจะมีเสียงแหลมนะครับ เนาะเขาบอกว่าเสียงที่มีความถี่ต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ยี่สิบ เฮิรตซ์เราจะเรียกว่า infrasonic นะครับ เสียง infrasonic ซึ่งเรารู้สึกได้จากการสั่นสะเทือนและเสียงที่มีความถี่สูง นักเรียนครับปิดเสียงหน่อยได้ไหมครับผมเนาะที่บ้านที่บ้านนักเรียนก็นะนะครับปิดเสียงนิดนึงโอเคนะครับอ่ะมาต่อมาต่อนะครับเขาบอกว่านะครับซึ่งเรารู้สึกได้นะครับจากการสั่นสั่นสะเทือนและเสียงที่มีความถี่สูงกว่า สองหมื่น เฮิรตซ์เนี่ยเรียกว่าอัลตราโซนิกหรืออัลตราซาวด์นั่นเองนะครับเห็นไหมเคยได้ยินไหมอัลตราซาวด์หรืออัลตราโซนิกเคยไหมนะครับเนาะ
มันคุ้นๆครูแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืมอัลตราซาวด์ก็คือนะครับความถี่ถ้าสมมติว่าความถี่ของเสียงเนี่ยนะครับเนาะมากกว่านะครับมากกว่า สองหมื่น สองหมื่น เฮิรตซ์เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าอัลตราซาวด์นะครับแล้วก็ทางการแพทย์เขาก็จะเอาความถี่พวกนี้นะครับมาใช้ในการวัดหรือในการทำอะไรก็ตามนะครับเพื่อสำรวจเนาะโน้ตใส่แว่นแล้วนะอืม
ยัง เป็นดูหนังครูเป็นดูหนังอ่ะ
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อเนาะ
หมู
อ่าประโยชน์ของอัลตราโซนิกนะครับอัลตราโซนิกอัลตราซาวด์เห็นไหมเขาบอกว่านะครับไอ้พวกนี้นะครับมันจะนะครับควบคุมนะครับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ใช้ในการทำลายหมอกบริเวณสนามแข่งนะครับถ้าสมมติว่าสนามสนามแข่งกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหมอกหนาจัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้เนี่ยครับระบบอัลตราโซนิกนะครับในการทำลายหมอกเนาะบริเวณนั้นนะครับใช้ตรวจหากลุ่มปลานะครับก็คือเรือเนี่ยนะครับเรือถ้าสมมติเขาออกไปกลางทะเลเนี่ยนะครับเขาก็จะติดคลื่นอัลตราโซนิกนี้ไว้นะครับหลังจากนั้นเขาก็จะปล่อยสัญญาณอัลตราโซนิกไปนะครับถ้าสมมติมันไปกระทบกับวัตถุไปกระทบกับอะไรก็ตามนะครับเขาก็จะสามารถสำรวจได้ว่าบริเวณนั้นมีปลาเยอะหรือปลาน้อยนะครับแล้วก็สิ่งกีดขวางที่ทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์นะครับสิ่งกีดขวางนะครับใช้ทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์นะครับตรวจหาเนื้อเยื่อนะครับในร่างกายเนาะแล้วก็ทำลายก้อนนิ่วในกระเพาะปัสสาวะและไตนะครับเห็นไหมบางอย่างเนี่ยนะครับเราไม่ต้องผ่าตัดนะครับถ้าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะถ้าสมมติเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือเนื้องอกหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนะครับในร่างกายแพทย์บางคนเขาก็ใช้กล้องเข้าไปนะครับใช้กล้องเข้าไปส่องแล้วก็ตัดนะครับเขาก็จะไม่ผ่าเขาก็จะไม่ผ่าตัดเนาะเพราะว่าลดอาการบาดเจ็บแล้วก็ลดการที่แบบว่านะครับติดเชื้อต่างๆนะครับอ่ามาดูกันต่อนะครับเขาบอกว่าการหักเหของแสงนะครับการหักเหของแสงเกิดจากเสียงคลื่นที่นะครับเกิดจากเสียงเคลื่อนที่นะครับเออการหักเหของเสียงโทษนะครับตรงนี้ผิดเนาะการหักเหของเสียงเกิดจากเสียงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางนะครับเนาะหนึ่งไปยังตัวกลางหนึ่งที่ความหนาแน่นต่างกันนะครับเขาบอกว่าการเลี้ยวเบนของเสียงก็คือนะครับผ่านวัตถุกั้นขวางที่เดินทางของคลื่นนะครับจะได้ยินเสียงค่อยกว่าเดิมนะครับเพราะพลังงานเสียงลดลงอ่ามาดูอันนี้ดูในรูปนี้นะครับเสียงอันเนี้ยนะครับอาทิเช่นเวลาที่ฝนตกฟ้าร้องนะครับนักเรียนคิดว่านักเรียนจะเห็นฟ้าแลบหรือฟ้าร้องก่อนกัน
ไป หนูว่าหนูเห็นปลาร้องก่อน
ฮะอันไหนก่อนกัน
ฟ้าแลบก่อน
อ่า นะครับ
ฟ้าแลบ
ฟ้าแลบ
ฟ้าแลบก่อนนะครับเพราะว่าแสงเดินทางไวกว่าเสียงนะครับแสงเดินทางไวกว่าเสียง
ฟ้าแลบก่อน
นะครับดังนั้นดังนั้นนะครับนักเรียนไม่ต้องกลัวฟ้าร้องนะครับให้นักเรียนกลัวฟ้าแลบดีกว่าเนาะบางทีแบบเห็นไหมเคยสังเกตไหมเวลาฟ้ามันจะ
เฮ้ยหนูกลัวทั้งสองอย่าง
แลบๆมันจะแบบ แสงสว่างก่อนเลยนะครับแล้วมันถึงจะเสียงตามมา ดังนั้นไอ้เสียงที่ตามมาเนี่ยไม่น่ากลัวแล้วนะครับนักเรียนต้องกลัวไอ้ตอนที่มันมันแสงสว่างมันมาตอนแรกนั่นแหละนะครับ เนาะ
ครูผมเห็นผมเห็นนะมันมันเหมือนมันเป็นเต็มท้องฟ้าเลยมันแสงสว่าง
อืมนะครับถ้าสมมติว่านักเรียนอยู่ในรถยนต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่ขับไปที่อื่นอย่างเงี้ยนักเรียนจะเห็นเป็นสายฟ้าลงฟ้าผ่าฟ้าแลบ
ว่า
มากมายนะครับเนาะช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะฝนตกก็อาจจะบ่อยมั่งไม่บ่อยมั่งนะครับก็ อย่าอยู่ในที่โล่งนะครับอย่างเดียวคือเวลาฝนฟ้าตกเนี่ยอย่าอยู่ในที่โล่งแล้วก็อย่าอยู่ใต้ต้นไม้
แล้วจะอยู่ที่ต่
สองกรณีนี้นะครับอย่าอยู่ในที่โล่งแล้วก็อย่าอยู่ใต้ต้นไม้ นะครับว่ามันจะเสี่ยง
ำครูมันต้องอยู่ที่ต่ำ
ทำไมคะ
มันก็มันมันเสี่ยงเพราะว่านะครับในตัวเราเนี่ยปกติมันเป็นประจุอยู่แล้วนักเรียน
ๆมันเหมือนถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่โล่ง
นะครับมันนำไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับและต้นไม้เนี่ยมันก็เป็น สายล่อฟ้าอย่างดีเลยนะครับดังนั้นเวลาถ้าสมมติเวลาเกิดฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะอันตราย
มันมีโอกาสสูง
นะครับ ใช่เคยเห็นข่าวที่ภาคอีสานไหมที่แบบว่าเขาผูกควายไว้ใต้ต้นไม้เขาควายมันควายหรือวัวนะนะครับมันมันอยู่ใต้ต้นไม้พอมันอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมแล้วคราวนี้ฝนฟ้าตกนะครับเขาก็อะไร ฟ้ามันก็ผ่าลงมาที่ต้นไม้ใช่ไหมนะครับแล้วตายควายก็ตายไปฝูงเลย
ฟ้าผ่า ฟ้า
ใช่ นะครับแล้วก็ที่มีข่าวอะไรอีกนะ
ผมใส่ว่า
นะครับที่ฟ้ามันผ่าฟ้ามันผ่าชาวนานะครับที่เขาหลบกันอยู่ในกระท่อมอ่ะนะครับแล้วฟ้าก็ลงนะครับ
เพราะว่าบ้านมัน
เนาะ
ผมสงสัยค่ะว่าทำไมฟ้าผ่าต้องมีด้วย
บ้านมัน บ้านมันอยู่สูงกว่าที่ที่มันอยู่ใช่ไหมครู
อืม
มาพอหนีปั๊บก็มาอยู่ตรงนี้โชค
อะไรนะใบเตยใบเตยพูดว่าอะไรนะ ฟ้าผ่าทำไมนะ
สงสัยว่ามีฟ้าผ่าทำไม
อืมคือเราต้องคิด
ไม่อยากให้มี
เราต้องคิดก่อนนะครับว่าฟ้าผ่าเนี่ยเนาะ คือมันเกิดจากปรากฏการณ์อะไรนะครับปรากฏการณ์บนฟ้าผ่าก็คืออากาศที่มันแตกต่างกันมากๆนะครับอากาศที่มันแตกต่างมากๆแล้วมันเกิดทำให้มันมีการเคลื่อนที่นะครับของประจุนะครับในอากาศเราก็มีประจุนะนักเรียนเนาะอากาศเรามันก็มีประจุนะครับพออากาศอุณหภูมิที่มันแตกต่างกันมากๆเนี่ยนะครับมันเกิดการเคลื่อนที่ของประจุดังนั้นนะครับแรงไฟฟ้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ลงมาตาม ลงมาตามที่ประจุมันเคลื่อนที่นะครับเนาะมันก็ลงมาที่ที่พื้นดินนะครับมันก็เกิดสายไฟฟ้าสายฟ้าขึ้นมาเนี่ยนะครับฟาดลงมาที่ดิน เนาะดังนั้นก็ค่อนข้างอันตรายนะครับค่อนข้างอันตรายเนาะปีปีหนึ่งก็มีคนถูกฟ้าผ่าตายก็มีเหมือนกัน นะครับดังนั้นนักเรียนก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ เนาะ อ่าโอเคนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะอันนี้นะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับเออแล้วคือตอนเช้านะครับก็นักเรียนไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ามีผู้ปกครองถามมาว่าถ้าสมมติว่าบางคนไม่ได้เรียนออนไลน์เลยนะครับเปิดเทอมไปคุณครูจะทบทวนให้ไหมเนาะฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับว่าคุณครูทบทวนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าในหนังสือ
ผมไม่เห็นเสือเลยตั้งแต่ที่ผมเรียนมา
บอกแม่
อะไรนะ
หนูบอกแม่สองรอบแล้ว
ที่ผมเรียนมาผมไม่เคยเห็นเสือเลย
เสืออะไรครับ
ไหน
เสือห้องหนึ่งอ่ะ
เสือเขาไม่เรียน เสือน้อยอะครู
อืม อืม
อ๋อ
ใช่เสือน้อย
อ๋อ
เสือน้อย
เสือเจ้าเสือโอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเปิดเทอมเราก็ต้อง
แล้วก็ไม่ได้มาเรียน
ไม่กี่วันเนี่ยอีกสามวันเราก็เราก็ได้เรียนกันแล้วนะครับอีกสามสี่วันเราก็
แล้ววันนี้วันอะไรครู
เนาะ
ครูไม่อีกสามวันเสาร์อาทิตย์
อ้าวเราเราคือครูไม่นับวันวันเสาร์อาทิตย์ไงเราก็นับวันทำงานไงใช่วันมาเรียนไงใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ก็อย่างไรก็ได้หยุดอยู่แล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุดอยู่แล้วอาทิตย์หน้าวันจันทร์เราก็เจอกันแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะวันจันทร์มาเรียนเนี่ยนะครับแมสต้องเอาติดมา
เอาเหรอ
เรียนอีกสามวันนะ
เหมือนเดิม นะครับแมสต้องเอาติดมาเหมือนเดิมนะครับอย่าทิ้งแมสเด็ดขาดเจลแอลกอฮอล์ติดมาแล้วก็อย่าเอามาเล่นกันนะนักเรียนเจลแอลกอฮอล์อย่าเอามาเล่นกันนะครับเอามาใช้ล้างมือดีกว่าเนาะนะครับแต่ยังไงก็ไม่สู้เท่าการล้างด้วยสบู่นะครับ
เรียน สองวัน
เนาะไม่สู้การล้างด้วยสบู่ล้างด้วยสบู่จะโอเคกว่าเยอะเลย นะครับ
ครูทำไมเขา ทำไมเขาไม่ให้พกสบู่มาเลยอ่ะ
ก็สามารถพกมาได้นะนักเรียนนักเรียนก็สามารถพกมาได้นะครับเขาก็บอกว่าให้พกเจลล้างมือนะครับกับสบู่ละพวกสบู่ล้างมืออย่างเงี้ยนะครับก่อนกินข้าวหรือว่าก่อนกินอะไรเนี่ยนักเรียนควรจะล้างมือด้วยสบู่มากกว่าเจลล้างมืออีก
แต่ในห้องน้ำโรงเรียนเราไม่เห็นมีสบู่เลย
อืมก็
มีแต่เจลแอลกอฮอล์
ถ้าสม ใช่ถ้าสมมติมีสบู่ก็บีบกันเล่นคราวนี้บันเทิงแน่ๆ นะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเนี่ยนะครับเชื้อโรคอยู่บนมือเราเนี่ยนะครับเราใช้เจลล้างมือเราก็นะครับล้างล้างล้างอย่างเงี้ยนะครับเชื้อโรคที่มันตายมันก็ยังอยู่บนมือเราอยู่นะนะครับนักเรียนแอลกอฮอล์ก็ฆ่าเชื้อโรคแต่เชื้อโรคตายมันก็ยังอยู่บนมือเราอยู่
เดินน้
นะครับหลังจาก
ครูต้องจะ
นะครับเรา
ครูถ้าเกิดว่ามันตายแล้วมันกลับมาได้ไหมอ่ะ
มันกลับมาไม่ได้หรอกครับแต่คือเราก็ต้องกินเชื้อโรคที่มันตายเข้าไปอยู่ดีนะครับเนาะ
โอ้โห
นะครับดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องล้างสบู่นะครับสบู่เนี่ยมันจะชะล้างพวก ครับสิ่งที่
ำได้
ติดอยู่กับมือออกไป ทางนั้นจะดีกว่าครูว่าสบู่จะดีกว่า เนาะ นะครับ
เขียนอะไรเล่นเนี่ยฮะโน้ต
อ่าเด็กๆเด็กๆลองเอา ชีตขึ้นมาสิครับชีตขึ้นมานะครับใครทับไอชีตเอกสารอ่าลองเปิดลองเปิดหน้าเสียงดินักเรียนลองทำลองทำเสียงกันไปนะครับเห็นไหมมีแบบฝึกหัดเรื่องเสียงไหม
ทำไมเกี่ยว รอบ
ครูหรือครูไม่ได้เอาชีตมาของป ห้า นะครับ เอามาแต่ป หกกับป
หมด
สี่
ทำหมดแล้ว
อืมนะครับ
อ่าแล้วเครื่องก็จะดับไป
คือ อันนี้นะครับ นักเรียนถ้าไหนนักเรียนทำได้เนาะสามารถหาข้อมูลได้ นักเรียนทำไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะนักเรียนทำไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะคิดซะว่าเป็นแบบฝึกหัดเสริมนะครับ และพอถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดนี้ได้ นักเรียนก็จะมาตอบแบบฝึกหัดในสมุดได้ เออในหนังสือได้นะครับ
มันเหมือนของตอนปสี่เลยอ่ะ
เนาะ มันก็จะคล้ายๆกันแต่มันก็ไม่ได้คล้ายกันทุกอย่างเนาะนะครับ แล้วคือจริงๆอ่ะหนูก็จะเรียนคล้ายๆกันแบบนี้แหละนะครับเนาะเรียนกันคล้ายๆกันตั้งแต่ป
มันเงอะ
สี่ ป ห้า ป หก คล้ายๆกันอย่างนี้ทุกปี นะครับ เนาะ อ่าโอเคนะครับ ก็ วันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับน้องก็
เมื่อกี้จอผม
ประมาณนี้มีใครสงสัยเรื่องเรื่องแรงไหมถามได้เลยนะครับ
หาไม่เจอ
มีแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับ ว่าเนี่ยหนูงงตรงนี้ครูหนูไม่รู้จะเรื่องตรงนี้อะไรยังไง แลกเปลี่ยนความคิดกันได้ นะครับ
ไม่นะจะสี่สิบนาทีแล้ว
จะครบแล้วเหรอ
จะครบแล้วเหรอ
จะครบแล้วดูเวลาดิ
ยัง
โอเคได้เวลาจะกินข้าวแล้ว
สามแปดแล้ว
ยังยังมันยังไม่
นี่แต่ข้าวกินเดียววะ
ของครูมันยังไม่ขึ้นเตือนว่าสิบนาทีสุดท้ายเลยนะ
ครูของหนูมัน
หรอครู
ฮะ
ของหนูมัน สามของผมมันเวลาเด้งมาสิบเอ็ดโมงสามสิบแปดนาทีแล้วอ่ะ
อืมสิบเอ็ดโมงสามแปดแล้ว
อืม
<laughs> อืม ก็อาจจะอาจจะประมาณ
เพราะว่าห้องสองแทบไม่มีคนมามั่ง
อะไรนะครับ
ใครว่าห้องสองไม่มีคนมาเลย
อื
มีแค่สองสามคน
ม
ไอ้ยเขา มานี่มา
เขาหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
อืม
ใช่นี่ใช่ใช่เวลนี้
คุณครูครับ
ครับ
ที่เหลือใครก็ไม่รู้
เออ ห้องหนึ่งนี่ตอนแรกนี่มันรวมกันตอนแรกนี่มันคือคัดมาใช่ไหมครับ แต่ว่า ไอห้องหนึ่งตอนนี้ก็คือแบบเอามารวมกันใหม่หรือเปล่า
อืมนักเรียนอย่าคิดอย่าคิดเรื่องว่าคัด
ไหนดูซิห้องของ
เพราะว่า
ไม่คัดเนาะ
เพราะว่านะปห้าปห้าห้องสองอ่ะมันต้องดีกว่าปสี่ทับสองแน่นอนเลยว่ะ
ครับ นักเรียน
เสียงแชมป์
นักเรียนอย่าคิดว่ามันเป็นการคัดหรือการไม่คัดนะครับครูว่าทุกคนมีศักยภาพเท่ากันนะในความคิดครูนะนะครับกับบางอย่างนะครับเนาะบางคนเนี่ยนะครับถนัดคนละอย่างกันนะครับห้องหนึ่งอาจจะถนัดอีกอย่างหนึ่งห้องสองก็อาจจะถนัดอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องไม่ต้องเปรียบเทียบห้องหนึ่งห้องสองเลยนะครับเปรียบเทียบในห้องเดียวกันเองนะครับห้องหนึ่งแต่ละคนเนี่ย
มันจะ เนี่ย
ยังมีความถนัดที่แตกต่างกันเลยเนาะบางคนเก่งภาษาไทยบางคนชอบเรียนวิทยาศาสตร์บางคนชอบเรียนคณิตศาสตร์บางคนชอบเรียนภาษาอังกฤษนะครับใช่ไหมอย่างขนมปังเนี้ยก็ชอบเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม
ผมชอบ
นะครับ เราก็เห็นไหม
ชอบวิทย์วิทย์ง่าย
เราเราเราว่าครูว่าในในห้องเดียวกันเนี่ยมันยังมีความแตกต่างกันเลยดังนั้นนะครับ ในแต่ละห้องเนี่ยมันก็ต้องมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะนะครับ แต่ในความแตกต่างเนี้ยแต่มีความเหมือนกันคือนักเรียนทุกคนได้เรียนเหมือนกันนะครับ หลักสูตรเดียวกันกิจกรรมเดียวกันเนื้อหาเดียวกันนะครับ ไม่มีการแยกห้องหนึ่งห้องสองหรอกนะครับครูว่าทุกคนเท่าเทียมกัน เนาะครูว่าทุกคนเท่าเทียมกัน
อืม
แต่แค่ที่ว่านะครับ นักเรียนแค่มองว่าเฮ้ยเลขหนึ่งมันดีกว่าเลขสองครูว่าถ้ามองกลับกันล่ะ เลขสองมันมากกว่าเลขหนึ่งนะใช่ไหม <laughs> เลขสองมันมากกว่าเลขหนึ่งนะถ้ามองกลับกันไงเราอยู่ที่เราคิดใช่ไหมเราคิดเองว่าเฮ้ยห้องหนึ่งห้องหนึ่งต้องอันดับแรกนี่อ้าวแล้วถ้าสมมติว่ามีเงินอยู่หนึ่งร้อยกับสองร้อยหนูจะเอาเงินอะไร เห็นไหมมันก็อยู่ที่เราคิดใช่ไหม
สองร้อย เอา
ใช่ไหมมันก็อยู่ที่
เงินสอง
แปด
เราคิดนะครับ ดังนั้นครูว่าอย่าไปโฟกัสที่ว่าห้องไหนห้องไหนเลยเนาะโฟกัสที่ตัวเองดีกว่านะครับ ตัวเองทำได้เต็มที่ตัวเองแข่งขันได้เต็มที่
แปดนาทีซูมจะเด้ง
นะครับเนาะ นะครับครูเชื่อว่านักเรียนแต่ละคนมีศักยภาพในตัวเองครูเชื่อแบบนั้นนะครับเนาะเราจะได้มาดูกันว่าเปิด
เมื่อกี้ ผมได้ยินคนพูดว่าอีกแปดนาทีเหมือนทุกคนจะเด้ง
เปิดเทอม อ่า ประมาณประมาณเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวมาเปิดเดี๋ยวเปิดเทอมมาดูกันนะครับ ว่าเราจะแสดงศักยภาพของแต่ละคนออกมาได้ไหม นะครับเนาะครูเชื่อว่า
ผมชอบวิทย์ง่ายสำหรับผม
ทำได้เต็ม อืม โอเคนะครับ เด็กๆคงหิวข้าวกันแล้วแหละจะจะเที่ยงแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้เรียนตอนบ่ายต่อ
ผมไม่หิวผมเพิ่งกินไปผมเพิ่งตื่นด้วย
โอ้โหรถเคนเพิ่งกิน
โอเคมีรีสอร์ท
<laughs> โอเคครับผม
รีสอร์ทแห่งใหม่
อ่าเด็กๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะปปห้าก็เจอกันอยู่ดีนะครับ เวลาเดิมเลยก็คือสิบเอ็ดโมงนะครับ เนาะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะเอาแบบฝึกหัดมาเฉลยเนาะนะครับ จะได้ทำด้วยกัน นะครับนักเรียนครับผมก็ดูแล
เนี่ยอะไรเล่นเนี่ย
ผมบอก
สุขภาพด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเนาะ โอเค
สวัสดีครับ
ครับ เด็กๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ผมสามารถหามุยออกเลย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ออกได้เลย ออกได้เลย
ครับ
หนึ่งสองสาม